สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมารายงานผลการทดลองเรื่อง Mass Spring Damper Parameter Experiment นะครับ โดยสมาชิกในกลุ่มของพวกผมมีดังนี้
Charunya INTHOng 6610503630 ค่ะ
ธนาเชื้อบ้านเกาะ 6610503664 ครับ
นพรุต บุญที่สุด 6610503672 ครับ
วัตถุประสงค์ของการทดลอง 1. เพื่อหาค่าพารามิเตอร์สำคัญของระบบมวลสปริงแดมเปอร์ เช่น ค่าคงที่ของสปริง ค่าความถี่ธรรมชาติ และอัตราการหน่วง 2. เพื่อศึกษาพฤติกรรมการสั่น ทั้งการสั่นแบบอิสระ และการสั่นแบบบังคับ 3. เพื่อวิเคราะห์ผลของตัวหน่วงชนิดต่างๆ ต่อการตอบสนองของระบบ 4. เพื่อเปรียบเทียบค่าที่ได้จากการทดลองจริง และค่าทางทฤษฎี
สำหรับเครื่องมือและอุปกรณ์การทดลองนะคะ มีสปริง ขวดน้ำขนาด 600 มิลลิลิตร โทรศัพท์สำหรับเปิดโปรแกรม Phyphox สว่าน slider crank น้ำมันพืช และเครื่องมือวัดค่ะ
การทดลองที่ 1 การหาค่า Spring Constant มีวิธีการทดลองดังนี้ 1. วัดความยาวสปริงในตอนเริ่มต้นในขณะที่ยังไม่มีระยะยืด 2. นำขวดน้ำมวล 0.6 กิโลกรัมติดกับสปริง 3. วัดระยะยืดของสปริง โดยทำการทดลองทั้งหมด 3 ครั้งเพื่อหาค่าเฉลี่ย 5. นำระยะยืดที่ได้หาค่า Spring Constant จากสูตร K เท่ากับ F ส่วน x ผลการทดลองที่ 1 การหาค่า Spring Constant จะเห็นว่าระยะยืดต่างกันไม่มาก โดยทำการทดลองทั้งหมด 3 ครั้ง จะได้ค่า K ออกมาที่ 280.710 นิวตันต่อเมตร การทดลองที่ 2 Free Vibration ของ Mass Spring System มีวิธีการทดลองดังนี้ 1. ติดตั้งโทรศัพท์เข้ากับมวลและสปริง 2. เปิดแอปพลิเคชัน Phyphox เลือกเมนูสปริง 3. แขวนสปริงพร้อมกับมวลเข้ากับจุดที่เตรียมไว้ และบันทึกค่าระยะเริ่มต้นก่อนการยืดตัว 4. ดึงมวลลงในแนวดิ่งที่ตำแหน่ง Initial Position แล้วปล่อยให้เกิดการสั่นอย่างอิสระ 5. บันทึกค่าระยะยืดสปริง และอ่านค่าความถี่ที่ได้จาก Phyphox 6. ทำการทดลองซ้ำทั้งหมด 3 รอบเพื่อหาค่าเฉลี่ย และนำค่าเฉลี่ยที่ได้ไปใช้ในการวิเคราะห์ ผลการทดลองที่ได้จากการทดลองที่ 2 Natural Frequency ที่ได้จากการคำนวณสามารถหาได้จากสูตร square root k ส่วน m ซึ่งมีค่าเท่ากับ 19.056 radian per sec ส่วน Natural Frequency ที่ได้จากการทดลอง ทำการทดลองทั้งหมด 3 ครั้ง จะได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 15.248 ซึ่งจะเห็นได้ว่าความถี่ธรรมชาติที่ได้จากการคำนวณและจากการทดลองมีเปอร์เซ็นต์ error ประมาณ 19.983% และค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่คำนวณได้จากการทดลองที่ 2 ลอการิทึมิกมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.0577 Damping Ratio มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.00918 Damping Coefficient มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.270 ค่า C critical มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 29.461 ค่าโอเมก้า d มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 15.247 ค่าคาบเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ 0.409 การทดลองที่ 3 Free Vibration ของ Mass-Spring-Damper System มีวิธีการทดลองดังนี้ 1. เตรียมถังน้ำสำหรับใส่ damper 2. ติดตั้งโทรศัพท์เข้ากับมวลและสปริง พร้อมตั้งค่าแอปพลิเคชัน FreeFox ในเมนูสปริง 3. แขวนมวลกับสปริงไว้กับสไลเดอร์แคร้งโดยให้มวลจุ่มอยู่ในน้ำ บันทึกค่าระยะเริ่มต้นก่อนการยืดตัว 4. ดึงมวลลงในแนวดิ่งในตำแหน่ง Initial Position แล้วปล่อยให้เกิดการสั่นอย่างอิสระ 5. บันทึกค่าระยะยืดสปริง พร้อมทั้งค่าความถี่ที่ได้จากแอปพลิเคชัน FreeFox 6. ทำการทดลองทั้งหมด 3 ครั้งเพื่อหาค่าเฉลี่ย 7. เปลี่ยนชนิดของ damper จากน้ำเป็นน้ำมัน แล้วทำการทดลองตั้งแต่ขั้นตอนที่ 3 ถึงขั้นตอนที่ 6 อีกครั้ง เพื่อเก็บค่าและนำไปวิเคราะห์ ผลการทดลองที่ได้จากการทดลองที่ 3 เมื่อใช้น้ำเป็น damper จะได้โอเมก้า d จาก FreeFox เท่ากับ 15.842 เรเดียน per sec และเมื่อใช้น้ำมันพืชเป็น damper จะได้โอเมก้า d จาก FreeFox เท่ากับ 15.976 เรเดียน per sec และค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่ได้จากการทดลองที่ 3 เมื่อใช้น้ำเป็น damper ลอการิทึมิกมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.3620 Damping Ratio มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.05752 ค่า Damping Coefficient มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 1.694 ค่า C critical มีค่าเท่ากับ 29.461 และค่าคาบเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ 0.397 และเมื่อใช้น้ำมันพืชเป็น damper ลอการิทึมิกมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.3443 Damping Ratio มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.0547 ค่าเฉลี่ยของ Damping Coefficient มีค่าเท่ากับ 1.612 ค่า C critical มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 9.461 และค่าคาบเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ 0.393
การทดลองที่ 4 Mass Spring Force Vibration วิธีการทดลอง 1. เปิดแอปพลิเคชัน FreeFox และเลือกเมนูสปริง ติดตั้งโทรศัพท์เข้ากับมวลเพื่อใช้ในการบันทึกข้อมูลการสั่น แขวนสปริงเข้ากับ slider crank แล้วแขวนมวลเข้ากับสปริง ใช้สว่านหมุน slider crank เพื่อทำให้ระบบเกิดการสั่นแบบบังคับ บันทึกค่าที่ได้จากแอปพลิเคชัน FreeFox ทำการทดลองซ้ำ 3 รอบ และนำค่าที่ได้มาคำนวณหาค่าเฉลี่ย ผลการทดลองพบว่าเมื่อทำการทดลอง 3 ครั้งจะได้ค่าความถี่เรโซแนนซ์ 12.377 เมื่อนำมาเทียบกับค่า Natural Frequency จากการทดลองที่ 2 ซึ่งมีค่า 15.248 จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์ Error เท่ากับ 18.829 การทดลองที่ 5 Mass Spring Damper Force Vibration วิธีการทดลอง เตรียมถังใส่น้ำสำหรับใช้เป็น damper ติดตั้งโทรศัพท์เข้ากับมวลและสปริง จากนั้นแขวนสปริงเข้ากับ slider crank ที่เชื่อมกับหัวสว่าน พร้อมจัดตำแหน่งให้มวลจุ่มอยู่ในน้ำ ใช้สว่านหมุน slider crank เพื่อทำให้ระบบเกิดการสั่นแบบบังคับ บันทึกค่าความถี่เรโซแนนซ์ที่ได้จากแอปพลิเคชัน FreeFox และทำการทดลองทั้งหมด 3 ครั้ง เพื่อหาค่าเฉลี่ย เมื่อทำการทดลองครบ 3 ครั้งแล้ว ให้เปลี่ยนชนิดของ damper จากน้ำเป็นน้ำมันพืช โดยทำการทดลองซ้ำตั้งแต่ขั้นตอนที่ 2 ถึงขั้นตอนที่ 4 3 ครั้งอีกครั้ง จากผลการทดลองพบว่าเมื่อใช้น้ำเป็น damper จะได้ค่าเฉลี่ยความถี่เรโซแนนซ์เป็น 7.980 เมื่อนำมาเทียบกับ Natural Frequency จากการทดลองที่ 3 ซึ่งมีค่าเป็น 15.842 จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์ Error 49.627 แต่เมื่อเปลี่ยนน้ำมันเป็น damper จะได้ค่าเฉลี่ยความถี่เรโซแนนซ์ 7.527 เมื่อนำมาเทียบกับค่า Natural Frequency จากการทดลองที่ 3 ซึ่งมีค่า 15.976 จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์ Error 52.885
สรุปผลที่ได้จากการทดลอง จากการทดลองที่ 1 การหาค่าคงที่ของสปริง พบว่าค่าคงที่ของสปริงสามารถหาได้จากความสัมพันธ์ F เท่ากับลบ kx โดยค่า k ของสปริงจะขึ้นอยู่กับมวลและระยะที่สปริงยืดออกจากการถ่วงมวล การทดลองที่ 2 และ 3 เป็นการสั่นแบบอิสระ พบว่าเมื่อมีการรบกวนระบบโดยการดึงสปริง แล้วปล่อยให้สั่นอย่างอิสระ ระบบจะสั่นช้าลงเรื่อยๆ จนหยุดลง เนื่องจากการสั่นของระบบถูกหน่วงจาก damper โดยการทดลองที่ 2 damper คืออากาศ ส่วนการทดลองที่ 3 damper คือน้ำและน้ำมัน โดยชนิดของแดมเปอร์นั้นส่งผลต่อความถี่การสั่นสะเทือนของระบบ สามารถจัดเรียงได้ดังนี้ ความถี่การสั่นสะเทือนของแดมเปอร์ที่เป็นน้ำมันมีค่ามากที่สุด รองลงมาจะเป็นน้ำ รองลงมาจะเป็นอากาศ จากการทดลองที่ 4 และการทดลองที่ 5 เป็นการสั่นแบบบังคับ โดยทำการติดมวลกับสปริงและแขวนกับ slider crank ใช้สว่านในการสร้างความถี่จากแรงภายนอก โดยเมื่อมีค่าความถี่ที่ได้รับจากแรงภายนอกตรงกับความถี่ธรรมชาติของระบบ จะทำให้เกิดการสั่นแบบเรโซแนนซ์ซึ่งอาจสร้างความเสียหายให้กับระบบ การใช้แดมเปอร์จะทำให้การสั่นสะเทือนของระบบมีการสั่นน้อยลง และทำให้ระบบมีความมั่นคงมากขึ้น การวิจารณ์ผลการทดลอง จากการทดลองทั้งหมด กลุ่มของพวกผมคิดว่า สามารถสะท้อนให้เห็นถึงหลักการพื้นฐานของการสั่นเชิงกลได้อย่างชัดเจน โดยการทดลองที่ 1 แสดงให้เห็นถึงความถูกต้องของกฎของฮุกในการหาค่าคงที่ของสปริง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการอธิบายพฤติกรรมการสั่น อย่างไรก็ตาม การอ่านค่าระยะยืด และการวัดแรงอาจมีความคลาดเคลื่อนทำให้ค่าคงที่ของสปริงที่ได้อาจไม่แม่นยำทั้งหมด ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการวัดซ้ำหลายครั้ง และการใช้เครื่องมือวัดที่มีความละเอียดสูงขึ้น สำหรับการทดลองที่ 2 และ 3 พบว่าการสั่นแบบอิสระมีการสูญเสียพลังงานเนื่องจากแรงหน่วงจากแดมเปอร์ โดยผลการทดลองแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชนิดของตัวหน่วงมีผลต่อความถี่การสั่น อย่างไรก็ตาม ความแตกต่างของค่าความถี่ที่วัดได้ระหว่างแดมเปอร์แต่ละชนิดอาจขึ้นกับปัจจัยภายนอก เช่น ความหนืดที่เปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิ หรือปริมาณของเหลวที่ใช้ ส่วนการทดลองที่ 4 และ 5 ซึ่งเป็นการสั่นแบบบังคับ แสดงให้เห็นปรากฏการณ์เรโซแนนซ์ได้อย่างชัดเจน เมื่อมีความถี่ภายนอกตรงกับความถี่ธรรมชาติของระบบ การสั่นจะมีแอมพลิจูดที่สูงขึ้น และอาจสร้างความเสียหายต่อระบบจริงในงานวิศวกรรม อย่างไรก็ตาม ผลการทดลองทั้งสองมีความคลาดเคลื่อนค่อนข้างมาก เนื่องจากการเซตอุปกรณ์อาจมีความเสื่อมสภาพจากการใช้งาน เช่น สปริงหรือข้อต่อที่ไม่แข็งแรง ทำให้แรงส่งไม่สม่ำเสมอ อีกทั้งการควบคุมรอบของสว่านที่ใช้แรงบังคับ อาจมีแรงบิดไม่มากพอ ส่งผลให้การหมุนไม่ราบรื่น เกิดการสั่นที่ติดขัดและไม่ต่อเนื่องตามทฤษฎี ทำให้ค่าที่ได้อาจเบี่ยงเบนไปจากที่คาดการณ์ นี้กลุ่มของพวกผมขอจบการรายงานผลเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ